เรียบร้อย แกะ ถนัดนะไอ้แกะนี่ สวัสดีครับ พามาดูช่างทำสีฮะ เหลือง เหลืองส้มดำ เอาให้เสร็จฝั่งนี้ใช่ไหมวันนี้ นี่ครับ ก็ 4 โมงกว่าแล้ว จะเอาเสร็จฝั่งนี้ครับ แล้วก็จะแกะไอ้เทปกาวออกให้ดูครับฝั่งนี้ รอดูครับ รอดู รอชมนะ มาดูอันนี้ก่อนครับ นี่ก็ติดเทปกาวแล้ว โอ้ ฝั่งนี้ยัง ในนั้นก็เป็นสีส้มอะ หลังก็เป็นเหลืองครับ เหลือง คันที่แล้วชมพูครับ คันนี้ก็เหลือง โอ้ย คันนี้ก็เป็นเพลาเดิมครับ เพลาเดิมๆ นี่ก็เป็นช่วงล่างของนิสสัน นิสสัน บิ๊กเอ็มฮะ ก็คือ HC ก็แข็งแรงอยู่ดีครับ ยังแข็งแรงดีครับ ไม่มีรอยผุ ไม่มีรอยอะไรเลย พ่นสีส้มนี่ก็สีดำอะ ลายเส้นนี้จะเป็นสีดำ ก็ช่างกำลังทำข้างหน้านี่ครับ กำลังตัดเจียแต่งเชื่อมอยู่ฮะ ช่างตั้ม ไอ้บอย ไอ้บอย มายกเบรกไม่นะตั้ม ทำไมไม่อันนี้นะ เบรกนี่ ไป เกือบทำไม อันนั้นไม่เป็นแม่นี่
อันนี้ให้
มีด้วยอะ แต่งเรียบร้อย
เสร็จแล้วรอทำสี เปลี่ยนสีลีลา
เจ้ากระบะคาแอมเธอเลย
แต่เอ๊ะแต่ปีชโมโรย
อันนี้ครับก็ที่ FC ถามหาเมื่อวานครับที่ ว่าหกล้อคันไหนครับเนี่ยคันนี้ครับ แต่ว่า กำลังทำไอ้ถังน้ำอยู่ครับเพราะว่าถังน้ำนั้น นานแล้วเนาะเลยทำให้ลูกค้าก่อนเกือบเสร็จแล้วครับ ก็ เหลือแค่ยกถังน้ำใส่ครับก็มาทำไอ้หกล้อนี้ต่อครับ นี่ครับ อะไรก็ที่ยึดสองข้างเลยครับของโน้นคนนี้ อันนี้ก็ยึดกลางครับ แล้วก็จะมีที่ยึด แหนบ ยังไม่เสร็จครับ ยังไม่เชื่อมเลยเนี่ย วางแค่วางเหล็กวางอะไร เช็คว่า มันล้อมันไปด้วยกันได้ไหมสรุปแล้วก็ ใช้งานได้ดีครับมันไปด้วยกันได้ครับ นี่ครับที่ FC ถามมาเมื่อวานครับก็มาส่องให้ดูนิดหน่อยฮะ ก็แต่เราครับงานเริ่มงานเมื่อไหร่จะถ่ายให้ชมครับ ประมาณนี้ครับ โอ้นี่อ่ะที่เกียร์ที่วางเมื่อวานอ่ะ ปล่อยไฟวินครับแล้วนี่ แล้วก็จะเจาะยึดตุ๊กตา โอ้นี่ครับ เสร็จอีกแล้วหนึ่งคันนะ ก็รอทำสีครับคันนี้
กดเครื่อง
ไม่รู้ว่าสีอะไรครับช่างกำลังทำสีเหลืองฝั่งโน้นนะ ติดตามมองครับเดี๋ยวแกะเทปกาวของโน้นให้ดูครับ อ๋อนี่ครับที่ FC ถามว่าช่วงล่างอะไรครับตอนนี้ เป็นช่วงล่างของ Big M Big M Big M Nissan โอ้ นี่ สีส้มนี่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ สีส้มเสร็จปุ๊บต่อไปก็สีดำ ช่างกำลังวาดเนี่ย นี่ครับ ตัดลายดำแล้ว เกือบแล้ว เกือบเสร็จแล้ว เกือบเสร็จฝั่งนี้นะ ไม่ได้เกือบเสร็จทั้งคัน เฮ้ย ฝนลมรั่ว เรียบร้อย แกะ ถนัดนักไอ้แกะนี่ อุ้ย แจ่มเลย เนี่ย แกะไปสวยเลยครับเดี๋ยวขอเวลาแกะแป๊บหนึ่งฮะ สักครู่ครับ
เดี๋ยวเฮ็ดลาย
เรียบร้อยเรียบร้อย
นี่ไงก็เราตรงนี้นี่ ได้เลยนี่
เออ
ก็เราไปเลยนี่
น้ำมันนี่นะ อันนี้คุณค่าทำไมล่ะ เอาสิ
ใช้ได้นะ
ไปกระจกละลายครับ
อันนั้นก็ไล่ไปขอกันเดี๋ยวก็จบ
อย่างนี้ครับเรียบร้อยครับ สวยงาม
ดังเขียว
เรือฝั่งนี้ฮะ
มันเขียวดำอ่ะ
ก็รอติดตามต่อคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ที่ว่ามันเยอะ